กาแฟดีจังสวัสดีจ้ะ วันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องกฎหมาย เพราะเราไม่ใช่ผู้รู้ เราไม่ใช่ผู้รู้เรื่องกฎหมาย คอยติดตามกันไปว่า บทสรุปจะเป็นอย่างไรในวันนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่กาแฟดีจังจะพูดถึง เรื่อง เอฟ ซี จงภูมิใจที่มีคนยกย่องให้เป็น เอฟ ซี สายอวย จงภูมิใจที่คนยกย่องให้เป็น เอฟ ซี ข้างไข่ เอฟ ซี ตาบอด เอฟ ซี โง่ เอฟ ซี ทุกท่านและยูทูบเบอร์ทุกช่อง ได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้ว ซึ่งเป็นคนมีเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก มีจิตใจดี มีคุณธรรม มีศีลธรรมอันดีงาม เช่นนั้นใครจะด่าจะว่า โง่ เอฟ ซี โง่ เอฟ ซี ข้างไข่ ก็ทำใจให้นิ่งๆ สงบสยบมาร ฟังแล้วก็เมินเฉยเสียอย่าได้แคร์ เอฟ ซี สายอวยข้างไข่ เรามีเป็นหมื่นเป็นแสนหากวันใดวันหนึ่งต้องพบเจอกับเวรกรรมวิบากกรรม เกิดอุบัติเหตุต่างๆ ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อ ทำมาหากินเลี้ยงชีพไม่ได้ ร่างกายพิการ เอฟ ซี เราทุกคนที่เป็น เอฟ ซี สายอวยข้างไข่ เรามีความยินดี และมีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือทุกท่าน เอฟ ซี เรามีเป็นหมื่นเป็นแสนถ้าหลายคนให้ความเมตตา ถ้าหลายคนให้ความเมตตา ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือ เอฟ ซี ของเรา คนละเล็กละน้อยเพื่อดูแลซึ่งกันและกัน ถ้าเราได้ให้ได้ทำบุญอย่างน้อยๆ คนละเก้าบาท เพื่อเป็นบุญกุศล ให้เกิดความเจริญก้าวหน้า จึงเป็นเรื่องดีในชีวิตในสังคมที่เจริญแล้วมิใช่หรือ สวัสดีค่ะ